แวะปั๊มบางจากนครนายกครับ มีของเล่นด้วยครับ โอ้โอ้โอ้ขี่ม้าแล้วลูก โอ้ม้าไปละม้าวิ่งแล้วครับควบม้าไปแล้วครับ เยเคควบม้าไปแล้ววิ่งโอ้โอ้โอ้ วิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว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  ควบม้าไปแล้วครับ มานครนายกครับ เควิ่ง ควบม้าไปแล้วครับโอ้โอ้ โอ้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  ควบเร็วๆควบเร็วๆขี่เร็วๆ ไปไหนต่อ ไปไหนต่อไปไหนต่อไปไหนต่อขี่เลยตัวอะไรวะนี่ ขึ้นตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะนี่เรียกตัวอะไรวะ ตัวแกะไม่แกะอย่างนี้เหรอ นี่เหรอแกะนี่เหรอ ไปไหนต่อไปไหนต่อ ไหน